มาค่ะ มาถึงกันในตอนสุดท้ายของลืมเลือนเวลาแล้วนะคะ ของ EP 27-30 ค่ะ มาต่อกันให้จบเลยดีกว่าค่ะ และอ๋องชิงก็ได้พานางเอกไปดูว่าเขาไม่สนใจ Khun Nuchie แล้ว และเขาก็เตือน Khun Nuchie ด้วยว่าอย่าได้มายุ่งวุ่นวายกับนางเอกอีก ครั้งเนี้ย Khun Nuchie ทั้งโดนตบ พี่ชายก็ตาย แม้แต่อยู่ในตำแหน่งพระชายา แต่นางไม่มีอำนาจอะไรแล้ว นางเอกเห็นแบบนี้ก็หวนคิดถึงตัวเองว่านางเหมือนกับเธอในอดีตเลย ที่อ๋องชิงเห็นแก่ตัว แล้วก็ตัดทุกความสัมพันธ์เพื่อให้ตัวเองขึ้นเป็นใหญ่ แม้ว่าอ๋องชิงจะทิ้งท้ายกับนางเอกว่าเขาไม่มีวันทำแบบนี้กับนางเอก แต่ว่านางเอกก็ไม่เชื่อ ต่อมา Khun Nuchie อยากจะแก้แค้นที่นางเอกมาทำให้พี่ชายของนางตาย นางจึงไปร่วมมือกับแม่ทัพที่เคยเป็นลูกน้องของพี่ชายนาง เพื่อไปลอบฆ่าพระเอก จากนั้นนางก็มาหานางเอกแล้วก็บอกว่านางรู้ดีว่านางเอกคิดยังไงกับพระเอก เพราะว่านางเป็นสตรีด้วยกัน แค่นางมองตานางเอกนางก็รู้แล้ว นางเอกกับพระเอกมีความสัมพันธ์กันดังนั้นแล้วนางจึงวางแผนฆ่าพระเอกซะ เพื่อให้นางเอกเจ็บปวด และครั้งนี้ก็ได้ผล เพราะว่านางเอกรีบวิ่งออกไปเลย เพื่อช่วยเหลือพระเอก แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ทันอยู่ดี เพราะว่าตอนนี้พระเอกได้เสียชีวิตลงไปแล้ว หัวหน้าเซินจึงปล่อยให้นางเอกกับพระเอกได้อยู่ด้วยกันเพื่อระบายความในใจ นางเอกก็นึกถึงความดีของพระเอก เขาช่างบริสุทธิ์สดใส แต่ว่าเธอเองเป็นคนที่มากแผนการวางแผนกลอุบายทุกอย่าง แล้วนางเอกก็สารภาพความในใจว่าเธอชอบเขา เธอคือคนที่ในอดีตย้อนเวลากลับมาเพื่อแก้แค้น และเขาก็เป็นเหตุผลที่เธอยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ส่วนที่เธอแต่งงานกับอ๋องชิงเป็นเพราะว่าเธอต้องจับตาดูเขาตลอดเวลาว่าจะมาวางแผนทำร้ายอะไรสกุลลู่หรือว่าพระเอกหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ในเมื่อไม่มีพระเอกแล้ว เธออยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ เธอจึงเลือกหยิบปิ่นปักผมมาหวังจะฆ่าตัวเองตายตามเขา แต่ว่าอยู่ดีๆพระเอกก็เรียกหานางเอก แค่นี้ก็พอแล้ว แค่พระเอกไม่ตายนางเอกก็พอใจแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วหัวหน้าเซินนะได้ไปช่วยพระเอกไว้ได้ทัน และหัวหน้าเซินก็ได้บอกความจริงกับพระเอกด้วยว่านางเอกแอบเอารายชื่อของชาวบ้านมาให้เขา เพื่อให้เขาได้ไปช่วยเหลือชาวบ้านพวกนั้น และนางเอกก็ไม่ได้คิดจะฆ่าเขาด้วย พระเอกจึงคิดแผนการไว้ว่าเขาจะแกล้งตาย เพื่อให้นางเอกได้เปิดเผยความในใจสักที และครั้งนี้เขาก็ได้รู้แล้วว่านางเอกคิดยังไงกับเขา ทุกอย่างที่เธอพูดเขาเชื่อสนิทใจ เหมือนกับว่าเขาเข้าใจนางเอกตั้งแต่เริ่มต้น แค่รอให้นางเอกเปิดใจพูดกับเขาเท่านั้น ส่วนนางเอกเธอก็เสียใจที่พระเอกรู้ความในใจของเธอแล้ว เธอก็กลัวว่าพระเอกจะเกิดอันตรายอะไรอีกไหม หากเขาเข้ามาพัวพันในแผนการของเธอ ทางด้านอ๋องชิงเขาก็สงสัยว่าทำไมนางเอกถึงร้องไห้ เขาจึงไปถามหาจากแม่นม แต่ว่าแม่นมก็ไม่ยอมปริปากพูด เพราะว่านางเพิ่งไปบอก Khun Nuchie ว่าแผนการไม่สำเร็จ พระเอกไม่ตาย และทหารที่ส่งไปก็ไม่มีใครเหลือรอดกลับมาสักคน ส่วนพระเอกเขาเข้าใจนางเอก เพราะเขาคิดถึงตอนที่นางเอกเล่านิทานให้เขาฟัง ถึงแม้นางเอกจะทำเพื่อทุกคนโดยไม่เคยสนใจความรู้สึกของตัวเอง แต่ความปรารถนาที่แท้จริงของเธอคือการได้อยู่กับคนที่ตัวเองรัก ตอนนี้เขาจะไม่มีวันทิ้งนางเอก และเขาจะใช้แผนการเดียวกับที่เธอเคยหลอกอ๋องชิ่ง นั่นคือการส่งจดหมายรักให้นางเอกผ่านรถเข็นผัก ต่อมาเขาก็ดำเนินการแผนการต่อไปทันทีนั่นก็คือการชิงตัวนางเอก เขาได้ทำการรอบคอบมาก เพราะเขาได้ไปขอราชโองการจากฮ่องเต้ด้วย โดยที่อ้างว่าจะขอให้นางเอกมาช่วยเขาในวันปิดเขื่อน เพราะเขาต้องการคนที่มีประสบการณ์อย่างเธอ และครั้งเนี้ยเขาก็ได้เจอหน้าอ๋องชิงครั้งแรก หลังจากที่พวกเขาเพิ่งตัดขาดความสัมพันธ์กัน พวกเขาทั้งสองคนไม่ได้สนิทใจกันเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะแม้แต่คำว่าพี่รองที่พระเอกเคยเรียก เขาก็ไม่เรียก อ๋องชิงเองก็รู้สึก และพอนางเอกมาเธอก็รู้แล้วว่าพระเอกมีแผนการแน่ๆ เธอก็พยายามปฏิเสธ เพราะกลัวว่าพระเอกจะมีอันตราย แต่ว่าครั้งเนี้ยพระเอกเอาจริง เขาไม่ยอมให้นางเอกไปจากเขาง่ายๆแน่นอน ครั้งเนี้ยแม้แต่อ๋องชิงยังรู้สึกเลย เขาได้สวมกอดนางเอกเพราะเขากลัวว่าจะเสียนางเอกไป หากครั้งเนี้ยนางเอกออกจากจวนเขาไปแล้วนางจะได้กลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาจึงส่งให้คนไปตามตัวนางเอก แต่ว่าแผนการของพระเอกคือการให้ตงชิงปลอมตัวเป็นนางเอก ส่วนเขาจะให้นางเอกแกล้งจมน้ำตาย แล้วเขาก็จะพานางเอกไปหลบในที่ปลอดภัย แต่นางเอกบอกเขาว่าจะให้เธอหนีรอดปลอดภัยไปคนเดียวได้ยังไง หากอ๋องชิงรู้เข้าจะต้องไม่ปล่อยตัวพระเอกไปแน่ๆ เธอไม่ยอมเสียพระเอกไปหรอก พระเอกเคยแกล้งตายมาแล้วครั้งหนึ่ง เธอจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีก เธอขอให้เขาเชื่อทุกอย่างมันใกล้จะจบแล้ว ส่วนคนของอ๋องชิงก็กลับมารายงานว่านางเอกหนีไปแล้ว ตอนนี้เขาจึงได้นั่งเศร้าอยู่คนเดียว แต่แล้วนางเอกก็กลับมาหาเขา เขาเองก็ดีใจเหลือเกิน แล้วก็จะไม่ปล่อยให้ใครมาชิงตัวนางเอกไปได้อีก ทางด้าน Khun Nuchie วนางก็เพิ่งมารู้ว่าฮ่องเต้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอก หากนางเอาเรื่องนี้ไปทูลต่อฮ่องเต้ นางก็จะแก้แค้นให้พี่ชายของนางได้สำเร็จ นางจึงขอบุกเดี่ยวเข้าไปในวังแล้วก็กราบทูลฮ่องเต้ว่านางเอกแอบมีความสัมพันธ์กับพระเอก แล้วก็ยั่วยวนอ๋องชิง จนทำให้อ๋องชิงเกิดความระแวงในตัวพี่ชายของนาง แล้วอ๋องชิงก็ได้ฆ่าพี่ชายของนางทิ้ง ซึ่งฮ่องเต้ไม่ชอบให้นางเอกมายุ่งกับลูกชายของเขาอยู่แล้ว เขาจึงเรียกทุกคนให้เข้ามาหาเขา จากนั้นเขาก็หลอกถามอ๋องชิงว่ามีอะไรจะสารภาพไหม แต่อ๋องชิงก็ปากแข็ง ฮ่องเต้จึงสั่งให้ประหารนางเอกซะ โทษฐานที่มายั่วยวนอ๋องชิง ณ ตอนนั้นอ๋องชิงก็พยายามขอร้องให้ฮ่องเต้ปล่อยตัวนางเอก แต่ว่าฮ่องเต้ก็ไม่ฟัง จนสุดท้ายอ๋องชิงต้องยอมรับสารภาพว่าเขายอมแล้ว เขาเป็นคนฆ่าแม่ทัพเซียวเอง ฮ่องเต้จึงยอมปล่อยตัวนางเอก จากนั้นเขาก็บีบบังคับอ๋องชิงให้เลือกว่าจะอยู่ในตำแหน่งอ๋องอย่างสุขสบาย มีพร้อมทุกอย่าง แล้วก็เสวยสุขกับอาหารโต๊ะนี้ หรือว่าอยากจะเป็นรัชทายาท ก็ให้เลือกโต๊ะที่มีเหล้าแค่จอกเดียว ซึ่งคนอย่างอ๋องชิ่งเขาทำมาทุกอย่างก็เพื่อจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุด ดังนั้นแล้วเขาจึงเลือกเดินไปที่โต๊ะรัชทายาท แต่ฮ่องเต้ที่ชาญฉลาดเขามีแผนการมากกว่านั้น เพราะว่าเหล้านี้มันมีพิษ เขาให้อ๋องชิ่งคิดดีๆว่าจะดื่มหรือเปล่า ซึ่งอ๋องชิ่งมีเหรอที่จะดื่ม เขายังมีอนาคตอีกไกล ดังนั้นแล้วเขารู้ว่าฮ่องเต้ไม่ยอมยกตำแหน่งนี้ให้เขาแน่ๆ เขาจึงได้แต่ฝืนใจแล้วก็ไปอยู่ในตำแหน่งเพียงแค่อ๋องชิ่งเท่านั้น แต่ว่าฮ่องเต้ก็ไม่จบแค่นั้นนะ ในเมื่ออ๋องชิ่งยกเหล้านี้ขึ้นมาแล้ว ดังนั้นในวันนี้จะต้องมีคนที่ดื่มมัน เขาให้อ๋องชิ่งคิดดูว่าจะดื่มเองหรือว่าให้นางเอกดื่ม คือว่าแผนการของฮ่องเต้ช่างแยบยล เขาสามารถปราบให้อ๋องชิ่งรู้สถานะของตัวเองว่าอย่าได้เพ้อฝันที่จะเป็นรัชทายาท และเขาก็สามารถกำจัดนางเอกที่มาทำให้ลูกชายของเขาตีกันด้วย และคนอย่างอ๋องชิ่งเขาจะเลือกอะไรก็คงไม่ต้องเดาแล้ว เพราะว่าเขาได้ยื่นเหล้าพิษให้กับนางเอกด้วยมือตัวเอง มันเหมือนกับในอดีตที่เขาต้องยื่นเหล้าพิษให้กับแม่ของเขา ส่วนนางเอกเธอก็เตรียมใจแล้ว ได้แค่นี้เธอก็พอใจ เพราะว่าเธอรู้แล้วว่าฮ่องเต้ไม่มีวันเลือกให้อ๋องชิ่งได้ขึ้นครองราชย์ต่อไปแน่นอน เธอจึงยอมยกเหล้าพิษนี้ดื่ม จากนั้นพระเอกก็ปรากฏตัว เขาได้เขวี้ยงเหล้าพิษนี้ทิ้งซะ แล้วก็บอกว่าเขายอมแล้ว เขาขอรับตำแหน่งที่ฮ่องเต้จะยกให้เขา แล้วเขาก็ขอร้องว่าอย่าให้มีใครต้องตายในสถานที่นี้ โดยไม่ได้ถูกกำหนดโทษเลย ฮ่องเต้ก็รู้ดีว่าที่พระเอกทำไปก็เพื่อปกป้องนางเอก แต่ในเมื่อพระเอกยอมเป็นแม่ทัพแล้ว แล้วก็รับทหารรักษาการเมืองแล้ว แค่เนี้ยเขาก็พอใจ และสิ่งที่พระเอกพูดมาต่างๆนานา เขาก็รู้ดีแล้วว่าพระเอกโตขึ้นแล้วจริงๆ ส่วนอ๋องชิ่งกับอ๋องอี้ที่แย่งชิงตำแหน่งนี้มาตลอด ก็รู้ดีแล้วว่าพวกเขาไม่มีสิทธิ์ เมื่ออ๋องชิ่งกลับมาบ้าน เขาก็อาละวาดใหญ่โตเลยว่าสิ่งที่เขาพยายามมาทั้งชีวิต มันใกล้แค่เอื้อมมือ แต่กลับมีคนชิงไปอย่างง่ายดาย ดังนั้นแล้วเขาจะจดจำทุกคนในวันนี้ แล้วเขาจะเอาคืนทุกคนให้สาสม จากนั้นเขาก็ไปจัดการ Khun Nuchie ณ ตอนนี้ Khun Nuchie เหมือนกับนางเอกในอดีตมาก ที่หลงรักคนผิดอย่างอ๋องชิ่ง แล้วตอนสุดท้ายพอหมดประโยชน์ก็โดนเขี่ยทิ้ง เพราะว่าอ๋องชิ่งได้ฆ่าพี่ชายของนาง ฆ่าแม่นม แล้วตอนนี้ก็จะฆ่านางอีก นางเอกเห็นชะตากรรมแบบนี้ของนาง จึงได้เข้าไปห้ามแล้วก็บอกว่า Khun Nuchie ตั้งครรภ์อยู่นะ ครั้งนี้ Khun Nuchie จึงรอดมาได้ และนางจึงได้รู้เลยว่าที่นางเอกเข้ามาอยู่ในจวนอ๋อง เป็นเพราะว่าจะมาต่อกรกับอ๋องชิ่งต่างหาก ณ ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดก็ไม่มีใครที่มีความสุขกันเลย ส่วนพระเอกกับอ๋องชิ่งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเป็นศัตรูกัน ต่อมาพระเอกก็ใจกล้า เขากล้านัดให้นางเอกมาเจอ ตอนนี้เขาได้โอบกอดเธอ และอะไรที่เขาไม่เคยกล้าทำในอดีต เขาจะทำมันให้หมด เพราะว่าเขาจะไม่ลังเลอีกต่อไปแล้ว เขาคิดไว้หมดแล้วว่าจะต้องดำเนินการตามแผนอะไรอีกบ้างในราชสำนัก ส่วนนางเอกเธอก็ยอมให้เขาก่อนเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าอันตราย แต่เธอก็พร้อมเดินไปกับเขา ซึ่งอ๋องชิงก็ได้ส่งคนมาสะกดรอยตามนางเอกด้วย ณ ท้องพระโรงกำลังจะมีงานเทศกาลโคมไฟ และฮ่องเต้ต้องเลือกว่าจะให้ใครเป็นผู้นำจุดโคมไฟขอพร ซึ่งปกติแล้วอ๋องอี้จะเป็นคนรับหน้าที่นี้ทุกปี แต่ว่าปีนี้พระเอกกลับเสนอตัว ซึ่งตอนแรกอ๋องอี้ก็ไม่ยอม แต่ว่าอ๋องชิงก็ช่วยพูดด้วยนะว่าพระเอกเหมาะสมที่สุดแล้ว ซึ่งฮ่องเต้ก็อยากให้พระเอกทำอยู่แล้ว เขาจึงประกาศให้พระเอกรับหน้าที่นี้ ส่วนอ๋องอี้เขาก็โมโหมากที่ไม่ได้ทำหน้าที่นี้ แถมเขายังต้องจัดงานให้พระเอกอีก แต่ว่าลูกน้องของเขาก็บอกว่าเราสามารถใช้เทศกาลนี้กำจัดพระเอกได้ ทางด้านอ๋องชิ่งลูกน้องของเขาก็มารายงานว่านางเอกไปไหนแล้วก็ทำอะไรมา แต่ว่าในเมื่อไม่มีพิรุธอ๋องชิ่งก็จับไม่ได้ และลูกน้องก็รายงานว่าอ๋องอี้ผิดปกติ เพราะเขาดูเหมือนจะใช้ผงหลินที่เป็นพิษในเทศกาลนี้ ส่วนอ๋องชิ่งเมื่อเขาได้ฟังเขาก็ไม่ได้ห้าม และแถมเขาจะใช้ประโยชน์จากการกระทำของอ๋องอี้ด้วย ณ วันเทศกาลโคมไฟอ๋องชิ่งก็ได้มาหานางเอก เขาได้ทำโคมไฟรูปกระต่ายให้เธอเป็นของขวัญ ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าโคมรูปกระต่ายในห้องนอนของนางเอกที่เขาเห็น มันคือของแทนใจของพระเอกกับนางเอก แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรนางเอกก็รู้สึกว่าวันนี้อ๋องชิ่งมาแปลกมาก เพราะว่าเขาพูดจาเหมือนจะมาล่ำลานางเอก และก่อนไปอ๋องชิ่งก็ยังได้มอบบัญชีของโจรให้นางเอกด้วย เพราะว่าตอนนี้ Khun Nuchie ก็เหมือนพระชายาแค่ในนามแล้ว ดังนั้นแล้วเรื่องพวกนี้เขาจึงยกให้นางเอกจัดการ และนางเอกก็ได้เจอพิรุธว่าอ๋องชิ่งซื้อพลุไปจำนวนมาก แล้วเขาก็ขุดเอาดินปืนไปใช้ แปลว่าคืนนี้อ๋องชิ่งเอาจริง เขาจะก่อกบฏ ส่วนในงานเทศกาลในวังอ๋องอี้ก็รอให้พระเอกถือโคมไฟหลัก แค่นั้นพระเอกก็จะโดนพิษที่เขาได้ใส่ไว้ และอีกไม่กี่ชั่วยามพระเอกก็จะตาย ส่วนอ๋องชิ่งเขารู้แผนการทุกอย่างในคืนนี้ เขาจึงพยายามเลี่ยงให้พระเอกเดินหาจากโคมไฟ ถึงแม้เขาจะเป็นคนชั่วช้าแค่ไหน แต่กับน้องชายคนนี้เขาก็เป็นห่วงเสมอ และแล้วแผนการของอ๋องอี้ก็คือให้โคมไฟในงานน่ะหล่นลงมาใส่ทุกคน และในช่วงที่ทุกคนชุลมุนอ๋องชิ่งก็จุดดินปืน เขารู้ได้ว่าอ๋องอี้จะหลบให้พ้นจากโคมไฟนี้ โดยไปยืนใกล้ๆฮ่องเต้ ดังนั้นแล้วเมื่อเขาจุดดินปืน แล้วก็ระเบิดร่างของฮ่องเต้อ๋องอี้ก็จะโดนลูกหลงไปด้วย ส่วนพระเอกเมื่อเขาเข้ามาเขาก็มาเจอความจริง และอ๋องชิ่งก็พยายามห้ามพระเอกด้วย เขาได้เปิดเผยว่าอ๋องอี้ได้ใส่ยาพิษลงไปในโคมไฟของพระเอก แต่เขาเองเป็นคนเปลี่ยนยาพิษนั้นออกมาแล้ว เพราะไม่ว่าอย่างไรพระเอกก็คือน้องชายของเขา และในตอนนี้อ๋องอี้ก็เสียชีวิตจากระเบิดแล้วด้วย ซึ่งณขณะนั้นเองทหารของอ๋องชิ่งก็เข้ามาคุมสถานการณ์ และอ๋องชิ่งก็ประกาศว่าฮ่องเต้สวรรคตแล้ว และการเลือกฮ่องเต้องค์ใหม่ก็สำคัญที่สุด เขาจึงอยากให้ขุนนางพวกนี้ลงชื่อซะว่าจะเลือกใคร คือเขาเอาทหารมาคุมขุนนางพวกนี้ แล้วจะให้ขุนนางพวกนี้ไม่ยอมได้ยังไงกัน แต่แล้วฮ่องเต้ก็ปรากฏตัว เขาเองยังไม่ได้สวรรคต เขาจึงดุด่าอ๋องชิ่งว่าไม่รู้สำนึก เขาควรจะสังหารอ๋องชิ่งตั้งแต่ตอนนั้น แต่อ๋องชิ่งก็เสียใจเหมือนกันที่เขาเป็นลูกของฮ่องเต้คนหนึ่งเหมือนกันกับของพระเอก แต่ว่าฮ่องเต้ไม่เคยมองเขาในสายตาเลย ทำไมเขาทำอะไรก็ผิดตลอด ส่วนนางเอกเธอได้รีบวิ่งเข้ามาในวัง เพราะเธอกลัวว่าจะไม่ได้เจอหน้าพระเอกอีกแล้ว แต่ว่าเธอกลับถูกอ๋องชิ่งจับเป็นตัวประกัน และณตอนนั้นเองฮ่องเต้ก็สั่งให้ทหารฆ่าอ๋องชิ่งซะ ซึ่งนางเอกอาจจะโดนลูกหลงไปด้วย พระเอกจึงยอมคุกเข่าขอร้องอ้อนวอน ฮ่องเต้เห็นแล้วก็เข้าใจในความรู้สึกของพระเอก เขาจึงได้ปล่อยตัวอ๋องชิ่งไป ส่วนที่ฮ่องเต้ได้รอดจากแผนการนี้มาได้ก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาได้กินข้าวกับพระเอก แล้วเขาก็เจอพิรุธว่าแตงที่เขากินมันมีกลิ่นดินปืน เขาจึงคอยระวังตัวอยู่ ณโจรของอ๋องชิ่ง เขาก็ระดมพลรวบรวมคนในบ้านหนีตาย แต่พอเขามาตามตัว Khun Nuchie วนางก็ไม่ยอมไป นางไม่อยากหนีตายแบบกบฏแบบนี้ ซึ่งอ๋องชิ่งมาตามนางเป็นเพราะว่านางตั้งครรภ์ลูกชายของเขาอยู่ แต่ว่า Khun Nuchie รู้สึกหมดสิ้นแล้ว นางรักเขาด้วยใจจริง แต่เขากลับทำให้ครอบครัวของนางเดือดร้อน ดังนั้นแล้วนางจึงขอจบชีวิตตรงนี้ดีกว่า ส่วนนางเอก นางเห็นสภาพของ Khun Nuchie นางก็รู้ดี เพราะ Khun Nuchie ช่างไม่ชีวิตเหมือนกับนางในอดีตเลย และอ๋องชิงก็ได้พานางเอกหนีมา แต่เขาได้จับนางเอกมัดไว้ เพราะเขาได้สืบมารู้แล้วว่านางเอกแอบนัดเจอกับพระเอกในร้านผ้า แล้วบัญชีที่เขาให้กับนางเอกไว้ก็แค่อยากลองใจนางเอกว่า หากนางรู้แล้วว่าเขาจะก่อกบฏ นางเอกจะมาช่วยพระเอกในวังไหม แล้วเมื่อเขารู้ว่านางเอกรักพระเอก ฮ่องเต้ก็รักพระเอก ไม่มีใครเคยสนใจเขาเลย เขาจึงขู่จะฆ่านางเอกซะ แต่นางเอกก็เตือนสติว่าตั้งแต่ที่อ๋องชิ่งมอบเหล้าพิษให้กับเธอ แค่นี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าอ๋องชิ่งไม่เหมือนพระเอก เพราะว่าพระเอกไม่มีวันทำแบบนี้กับเธอเด็ดขาด ส่วนอ๋องชิ่งเมื่อเขาได้ฟังเขาจึงบันดาลโทสะ โดยในวันนี้เขาจะให้นางเอกตกเป็นของเขาให้ได้ ทางด้านพระเอกเขาได้เข้าไปในห้องลับของอ๋องชิ่ง เขาจึงได้นำหลักฐานทุกอย่างมาให้ฮ่องเต้ดูว่าอ๋องชิ่งก็รักในตัวฮ่องเต้เหมือนกัน เพราะเขาได้เก็บหนังสือที่ฮ่องเต้เคยเขียนชมเขาไว้ทุกฉบับ ฮ่องเต้เห็นแบบนี้แล้วเขาก็นึกถึงคำพูดของอ๋องชิ่งว่า เขาเป็นพ่อที่ไม่เคยมองว่าอ๋องชิ่งเป็นเหมือนลูกชายของเขาคนหนึ่งเลย เขาจึงใจอ่อนแล้วแล้วก็สั่งให้พระเอกเรียกตัวอ๋องชิ่งให้มาพบ ทางด้านอ๋องชิ่งเขาเองจะข่มเหงนางเอก แล้วเขาก็รู้ว่านางเอกใช้ลูกไม้ทำให้เขาหมดอารมณ์ในคืนวันเข้าหอ แต่ในวันนี้มันจะไม่ได้ผล แต่ว่านางเอกก็ยังคงทำหน้าไร้อารมณ์แล้วก็บอกว่าเธอได้กินยาที่มีฤทธิ์เย็นเข้าไปแล้ว ดังนั้นแล้วเธอจะไม่มีวันตั้งครรภ์ได้อีก แค่นั้นแหละอ๋องชิ่งก็ระเบิดอารมณ์ แล้วเขาก็บีบคอนางเอกจนสลบไป ซึ่งจริงๆแล้วตัวเขาเองก็จริงใจกับนางเอก รักนางเอก แต่ไม่รู้ทำไมนางเอกจึงไม่เคยเปิดใจให้เขาเลย แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่านางเอกคือพระชายาในอดีตของเขาที่ย้อนเวลากลับมาแก้แค้นเขานั่นเอง ต่อมาซันเย่ก็แนะนำโคมไฟลูกกระต่ายมาให้พระเอก แล้วก็บอกว่าก่อนที่นางเอกจะถูกจับตัวไป ได้ฝากฝังไว้แล้วว่าทุกอย่างในจวนละทิ้งได้ แต่โคมกระต่ายเนี้ยห้ามละทิ้งเด็ดขาด พระเอกจึงได้เร่งออกตามหานางเอกกับอ๋องชิ่ง ส่วนอ๋องชิ่งตอนนี้เขาได้แต่นั่งเศร้าใจว่าตกลงแล้วไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็กลายเป็นตัวตลกของทุกคนอยู่ดี ดังนั้นแล้วชีวิตเนี้ยเขาควรจะตัดสินใจเลือกจบชีวิตของตัวเองยังไง แล้วเขาก็ตัดสินใจขอเลือกบุกเข้าเมือง เขาจะไม่ยอมหนีแล้วก็เป็นกบฏไปตลอดชีวิต แต่เขาจะขอสู้สู้ให้ถึงที่สุด ทหารของเขาก็จงรักภักดีขนาดรู้ว่าเขาจะเอาชีวิตไปเสี่ยง แต่พวกเขาก็ยอมตายตามอ๋องชิ่ง ทางด้านพระเอกเมื่อเขามาถึงที่กบดานของอ๋องชิ่ง แต่เขาก็ห้ามอ๋องชิ่งไม่ทันแล้ว เพราะว่าตอนนี้นางเอกได้บอกเขาแล้วว่าอ๋องชิ่งได้เตรียมทหารบุกเข้าเมืองไปแล้ว และอ๋องชิ่งกับพรรคพวกก็สู้กันจนตัวตาย ทั้งทหารของฮ่องเต้กับเขาต่างก็ล้มเจ็บแล้วก็ตายเป็นจำนวนมาก จนสุดท้ายเหลือรอดแค่อ๋องชิ่ง และแล้วฮ่องเต้ก็ปรากฏตัว อ๋องชิ่งจะตะโกนบอกว่าเขาไม่เคยมองว่าอ๋องชิ่งคือลูกชายเลย ดังนั้นแล้วในวันนี้เขาขอยอมตาย แล้วก็คืนกระดูกกับเลือดกลับคืนไปให้ฮ่องเต้ดีกว่า ส่วนพระเอกเขาก็ได้เข้ามาห้าม เขาขอร้องให้หยุด เพราะเขารู้ว่าอ๋องชิ่งวันนี้ไม่ได้มาก่อกบฏ แต่เขามาเพื่อสละชีวิตตัวเองต่างหาก สุดท้ายแล้วฮ่องเต้จึงยอมปล่อยตัวอ๋องชิ่งไป ส่วนพระเอกเขาก็ได้พาอ๋องชิ่งมาหลบ แต่ว่าอ๋องชิ่งเขามีบาดแผลฉกรรจ์ เขาจึงได้สั่งเสียพระเอกก่อนตายว่า เขาขอให้พระเอกฝังร่างของเขากับแม่ของเขาไว้ด้วยกัน และเขาก็ขอให้พระเอกทำให้เขาหายเจ็บปวดสักที โดยการจับมือของพระเอกดันมีดเข้าไปปักกลางอกของเขา สุดท้ายแล้วแผนการทั้งหมดที่อ๋องชิ่งพยายามมาจนถึงทุกวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบสิ้นแล้ว พระเอกก็เสียใจอย่างหนักที่ต้องเสียพี่ชายไป ส่วนนางเอกก็คิดว่ามันจบแล้วสินะ ณ ท้องพระโรง คุณนางทุกคนต่างก็ขอให้ฮ่องเต้ลงโทษอ๋องชิ่งโทษฐานกบฏ ต่อให้อ๋องชิ่งตายไปแล้วพวกเขาก็ไม่เลิกรา แต่ว่าฮ่องเต้ก็ไม่ยอม เขาขอทำหน้าที่พ่อเป็นครั้งสุดท้าย ตลอดเวลาเขาอาจไม่ได้เป็นพ่อที่ดี แต่ตอนนี้เขาขอทำเพื่อลูกคนนี้บ้าง และแล้วการจากไปของอ๋องชิ่งก็ทำให้พระเอกคิดถึงเขาแทบจับใจ อ๋องชิ่งเอ็นดูเขาตั้งแต่เล็กจนโต ไม่ว่าเขาจะทำอะไร อ๋องชิ่งก็คอยสนับสนุนเขามาโดยตลอด เขาจึงได้ทำตามคำขอของพี่ชายคนนี้เป็นครั้งสุดท้าย โดยการนำร่างของพี่ชายของเขามาฝังไว้กับแม่ของเขา และพระเอกก็สัญญาว่าเขาจะไม่เยี่ยมพี่ชายคนนี้บ่อยๆ ต่อมาฮ่องเต้ก็แต่งตั้งให้พระเอกเป็นรัชทายาท ส่วนนางเอกเธอก็ได้รับจดหมายหย่าจากอ๋องชิ่ง เพราะอ๋องชิ่งได้เตรียมไว้ให้กับนางเอกก่อนตาย และตอนที่นางเอกสลบอยู่นั้น นางเอกได้ละเมอถึงอดีต เขาจึงคิดว่าหากสิ่งที่เธอพูดออกมาเป็นจริง เรื่องการย้อนเวลา เขาก็อิจฉาตัวเองในอดีตเป็นอย่างมาก ที่นางเอกยอมมอบใจให้ เพราะจริงๆแล้วเขาเองก็รักนางเอกจนหมดใจ ส่วนเรื่องของนางเอกกับพระเอก พวกเขาทั้งสองคนรู้ดี นางเอกตัดสินใจกลับเมืองซู เพราะการที่เธออยู่ที่เมืองนี้มันมีแต่จะทำให้เธอนึกถึงอดีต พระเอกจึงสัญญาว่าเขาจะรอวันที่นางเอกกลับมา เพราะว่าในตอนนี้ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าพวกเขามีใจให้กันมากแค่ไหน และพระเอกก็มาส่งนางเอกกลับแล้วก็บอกลา ส่วนในความฝันของนางเอก พวกเขาทั้งสองคนยังคงจับมือกัน รักกัน แล้วก็อยู่เคียงคู่กันไปตลอดกาล